ใบเฟิร์น พิมพ์ชนกเสิร์ฟความแซ่บในชุดซีทรูสวยเผ็ดเกินต้านคนบันเทิงแห่กดไลค์ ทำเอาโซเชียลร้อนระอุอีกครั้ง เมื่อนางเอกสาวสุดฮอตใบเฟิร์น พิมพ์ชนกปล่อยภาพเซตใหม่ในอินสตาแกรมเผยลุคเซ็กซี่จัดเต็มในชุดลูกไม้ซีทรูสุดปังอวดหุ่นเป๊ะปังแบบไร้ที่ติงานนี้ทำเอาทั้งแฟนคลับ และคนในวงการบันเทิงเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันแบบถล่มทลาย ความแซ่บครั้งนี้ของใบเฟิร์นทำเอาอินสตาแกรมแทบแตก เพราะแต่ละช็อตคือสวยทุกมุมสมกับเป็นนางเอกตัวแม่ที่เอาอยู่ทุกลุคแฟนๆต่างเข้ามาชื่นชมกันแบบรัวๆ ไม่ว่าจะเป็นเผ็ดจนพริกทั้งสวนยังต้องยอมลุคนี้ตายกันหมดค่ะ แม่ก็คือแม่ โอ้โหเซ็กซี่เกินต้าน และอีกมากมาย ไม่ใช่แค่แฟนๆเท่านั้นที่ตกตะลึงกับลุคนี้ แต่เพื่อนดารา และคนในวงการบันเทิงก็เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบบอกเลยว่างานนี้ใบเฟิร์นไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะไม่ว่าจะลุคไหนเธอก็เอาอยู่ทั้งสวยแซ่บและมีเสน่ห์สุดๆ สมกับเป็นนางเอกแถวหน้าของวงการที่ใครก็ต้องจับตามอง